เมะนี่เน่ นี่ นี่ แม่ หยุดก่อนลูก หยุดก่อนลูกหยุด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  หยุด พี่หมายแกล้งพี่หมายแกล้งน้อง เอาอีกเปล่าลูก รอพี่ด้วยอูเมะ รอด้วยลูก ที่ไว้เตะไม่ทันอ่ะลูก พี่จะ พี่จะเป็นลมแล้วนี่แน่ เร็ว เร็วลูกเร็ว หยุด อ่าพี่จะแกล้งแล้วนะแกล้งแล้วนะ